ทำไมทหารกัมพูชาถึงใช้ท่าวิ่งแบบเดียวกับหน่วยรบพิเศษของไทย และท่าวิ่งแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยถ้าเราสังเกตจะเห็นได้เลยนะครับว่าทหารกัมพูชาเนี่ยนะครับมีการใช้ท่าในการวิ่งและท่าถืออาวุธแบบเดียวกับที่หน่วยรบพิเศษไทยใช้นะครับ ก็คือถือปืนชูขึ้นแบบนี้และทำการวิ่งแบบนี้ หลังจากนั้นเมื่อถึงที่ยิงนะครับก็จะลดปืนลงมาแบบนี้นั่นเอง พร้อมกับทำการยิง และถ้าเราดูรูปที่ทหารบกไทยเผยแพร่มาเองบน Facebook เป็นการฝึกของหน่วยเรนเจอร์นะครับ จะเห็นได้เลยว่ามีท่าวิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือวิ่งและชูปืนแบบนี้ และจังหวะในการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะมีการชูปืนแบบนี้เหมือนกัน และเมื่อเข้าถึงเป้าหมายเนี่ยก็จะใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับไปจับที่ปืนแบบนี้เพื่อเตรียมในการทำการยิง โดยท่าทหารกัมพูชาใช้ในวิดีโอนะครับเป็นท่าที่เรียกว่า High Ready นะครับก็คือเป็นท่าที่ชูปืนขึ้นนะครับเมื่อทำการเข้าถึงเป้าหมายหรือที่กำบังเนี่ยก็จะลดปืนลงมาเพื่อทำการยิงแบบนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่าการฝึกของกัมพูชาบางหน่วยเนี่ยจะมีความคล้ายกับของหน่วยรบพิเศษของไทยมาก และจะเห็นได้เลยนะครับว่าทหารกัมพูชาเนี่ยนิยมการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับถือได้ว่าบางหน่วยมีการฝึกที่ตรงตำราทางทหารอยู่นั่นเอง ซึ่งท่าที่ทหารกัมพูชาใช้นั้นเรียกว่า High Ready นะครับ โดยท่าแบบ High Ready นะครับมีข้อดีก็คือเมื่อต้องการใช้อาวุธปืนเนี่ยก็เพียงแค่เอามืออีกข้างนะครับไปจับอาวุธและลดอาวุธลงมานิดนึงก็จะสามารถพร้อมทำการยิงได้เลยนั่นเอง นั่นก็หมายความว่ากัมพูชามีการฝึกแบบ ซี คิว บี ที่ถือว่ามีมาตรฐานเกือบเทียบเท่าของหน่วยรบพิเศษของไทยนะครับ จะเห็นได้เลยว่า High Ready เนี่ยมักจะใช้ในหลายยุทธวิธี เช่น ยุทธวิธี ซี คิว บี คนข้างหลังจะถือปืนแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย เพื่อไม่ให้ปลายกระบอกปืนเนี่ยมีโอกาสจะไปโดนคนด้านหน้า หรือทำการยิงคนด้านหน้าได้ ถ้า High Ready เนี่ยยังใช้ในกรณีที่จะบุก ซี คิว บี แบบยืนต่อแถวกันแบบนี้ด้วยนั่นเอง และอีกท่าหนึ่งที่ทหารกัมพูชาใช้นะครับ เราเรียกว่า Low Ready จะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นหน่วย บี เอช คิว เนี่ยจะได้ใช้อาวุธที่ดีอีกด้วย เป็นอาวุธจากจีน โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าท่า Low Ready เนี่ยเป็นอีกท่าหนึ่งที่จะช่วยให้สามารถใช้อาวุธปืนได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยการถือก็จะถือแนวต่ำแบบนี้ เมื่อต้องการใช้อาวุธเนี่ยก็จะใช้มือข้างหนึ่งนะครับทำการยกและทำการยิงได้เลย เป็นยุทธวิธีพื้นฐานนะครับ ก็ต้องบอกว่าทหารกัมพูชานั้นเนี่ยมีการฝึกที่ถือว่าคล้ายกับหน่วยเรนเจอร์ของทหารบกไทยอยู่พอสมควรในบางหน่วยนั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่มีการใช้ท่าแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นท่าสากลทางทหารนะครับ บางหน่วยของทหารกัมพูชาเนี่ยก็ถือว่ามีการฝึกที่ดีอยู่นั่นเอง